ผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ซึ่งในวันนี้เป็นการถ่ายทำฉากการกุศลที่นางงามศรีสยามจะต้องมาโชว์ตัว เอ๊ะป้าป้าป้าโหน่งคะให้เก็บอาการนิดหนึ่ง อดทนทำงานให้เสร็จซะก่อนแล้วค่อยมาออกสเต็ปดีไหมครับป้า คุณพระ ไม่ใช่ป้าโหน่งคนเดียว นี่ทั้งนักแสดงลามมาจนถึงผู้กำกับ เอ๊ะโทษนะคะอันนี้มันละครเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์หรือ Step Up ทรี ดี กันแน่คะเนี่ย
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านใครโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านใครโยกย้าย
คุณผู้ชมคะหลังจากที่โยกกันมาพอสมควรแล้วก็ถึงเวลาแยกย้ายกันไปทำการทำงาน โอ้ยตายตาย เอ๊ะเบลล่าคะ เบลล่าคะเรื่องนี้หนูเล่นเป็นนางงามค่ะลูกไม่ได้เป็นหางเครื่อง ท่องเอาไว้นางงามนางงาม นางงาม
Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody let's rock.